เฮาเลี้ยงควายนี่เฮา ว่าเฮาสืบมูลตระกูลของพ่อของแม่มาแต่พ่อแต่แม่แต่เลิกเกิดของเฮา
ครับ
เฮาก็เลยบ่เคยเคยถิ่มอีหยังจักอย่างของที่แม่เอาไว้ให้
อืมเว้าง่ายๆว่าเราเลี้ยงควายก็เป็นมูลมั่ง
จ้ามูลมังของแม่เฮาก็สืบไว้อยู่ตลอด
ครับ
เฮาบ่ขาย
มูลมั่งของพ่อของแม่เราก็บ่ได้ขายถิ่มเราก็ขายส่วนหนึ่งพออยู่ได้
อ่าส่วน อ่าเพื่อเฮาจำเป็นหยังเฮาก็ขายเทื่อละโตสองโตพอได้ใช้
พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคอกควาย ที่เพิ่นเลี้ยงเป็นมูลมั่ง ของพ่อของแม่เพิ่นน่ะพี่น้อง เลี้ยงตั้งแต่พ่อแต่แม่มาเรื่อยๆครับ จนฮอด ผู้เพิ่นเลี้ยงอยู่ซุมื้อนี้ล่ะครับ เลี้ยงควายแบบเก่าแบบเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสิเป็นคอกควายผู้ใดหั้นเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปสอบถามเบิ่งครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวไอ้ยายหยังก่อครับ
ชื่อยายเลื่อน
ยายเลื่อนตายหยังก่อแฟนเจ้า
บ่แม่นแฟน
บ่
ข่อยบ่มีแฟน
โอ้เป็นโสดยายเลื่อนแล้วเป็นโสดพี่น้องมื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวเล่าเล่าเลี้ยงควายหลายจักโตครับคุณแม่ไปย่างเลาะจังหน่อยโอ้ดิออกใหม่บ่นี่
จ้า
จักโตทั้งเบิดนี่นับบ่
เอ็ดมัน จบ ทั้งหมดนี่จัก เว้าดีๆ
สิบหกสิบเจ็ดตัวพี่น้องแม่นเบิดเด้อครับนี่
แม่นเมื่อนี่แต่นี่มาขึ้นมานี่
จะเนื้อเพียตั้งแต่พี่ละครับพี่ยาวพี่เลี้ยงมา สิบกว่าตัว
สิบ สิบเจ็ดบ่
ประมาณสิบเจ็ดตัวนี่ก็หัวตัวออกใหม่พี่น้องนี่
สิบแปดกับตัวนี้
เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนเนี่ยตัวออกใหม่ออกเมื่อใดเลยนี่เพิ่นคือเซาหับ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 อยู่แท้
ออกได้สองสามหมื่นแล้วเด้
ออกไปสองสามมื้อแล้วบ่มีห่มให้เพิ่นเพิ่นบ่ไปเมียเพิ่นบ่พาไป
บ่นี่นี่นี่มันผู้เฒ่าได้ลูกนี่
โอ้ โอ้นี่ลูกนี่แม่เพิ่นบ่ครับนี่
จ้า
แม่ ครับเพิ่นเฒ่าพี่น้องเพิ่นมาอยู่นำเฮาโดนปานใดล่ะครับแม่นี่
แม่นได้แพ้พึ่งให้มีแต่ลูกเพิ่นหมดที่นี่
บ่ โอ้อันนี้เป็นแม่กบแม่เข้าเลยแม่นบ่ครับนี่ เฮามาเลี้ยงนี่ประมาณสามสิบปีแล้ว
โอ้ย
ป๊าดแม่เลี้ยงเลี้ยงควายมาเป็น ยี่สิบสามสิบปีเห็นบ่
โอ้ยพุ่นปานนั่นแหละ
หรือเลี้ยงแต่น้อยพุ่น หรือเลี้ยงแต่ออกโรงเรียนมา
แต่พ่อแต่แม่ผู้นำพ่อแม่ แม่ตายแล้วก็ลูกเต้าก็เลี้ยงแทนต้องสืบชาติตระกูลกันต่อไปเป็นสินะ
ครับควายเฮาก็บ่ได้ซื้อทางไหนมาแม่นบ่
บ่
ก็ออกอยู่นี่แพอยู่นี่
ออกอยู่แพอยู่นี่
โอ้ตัวนี้แม่กกแม่เข้าที่ยังอยู่แม่นบ่ครับตอนนี้เห็นบ่พี่น้องตัวนี้
จ้า จ้า
ประมาณสามสิบปี สามสิบปียังให้ลูกได้อยู่บ่ บ่
ได้หั้นแล้วมันบ่คือคนเด้
โอ้ อืมเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะตอนนี้ที่ให้ลูกให้เต้าเฮานี่ให้ให้ลูกน้อยจังซี่จักแม่ที่เฮานับไว้นี่
หนึ่ง
อ่า
สองสาม สี่ ห้าแม่เนาะ
หาแม่
แม่นบ่จบ
ที่ที่ให้ลูกได้อยู่เดียวนี่แต่ละปีแต่ละปีนี่คือหาแม่
ขายโอ้ยบางล่างเจ็ด
บ่
ขายไปสามแม่พุ่นเนาะ
เอา
ขายไปว่างดำนานี่ว่างได
ไปพายยางรอบางอย่างหน่อยเนี่ยเอาตั้งไหนก่อนเอาเอาแม่นี่ก่อนก็ได้ไหมพายยางไว้ทั้งพุ่นพี่น้องเพิ่นค่อยสิบ่เห็น
เอาแม่นี่บอก
เพิ่นค่อยสิบ่มืด นี่ก็ตัวหนึงตัวนี้ได้จัก ได้จักไอ้ลูกแล้วมาอยู่นี่
ได้สองนี่
สองนี่ก็น้อยๆนี่เขาจะได้ได้ได้พอสองอาทิตย์ไปแล้วนี่
อันนี้ว่ามันได้สองเดือน
ลูกน้อยเพิ่นน่ะนะ
จ้าได้สองเดือนแล้วนี่
หมายคือช่วงนี้หน่อยสองเดือนแล้ว แม่ที่ ลูกคืออ้วนแต่ละคือ แม่ที่ใดเอิ้นลูกที่ใดเพิ่นล่ะนี่
ที่สอง
ลูกที่สองที่คลอดอยู่นี่เอ้ยที่น้อยๆนี่แม่นบ่ครับซื้อมีซื้อบ่ล่ะเพิ่นนี่
ตัวนี้วะ
ครับ หรือบ่ทันตั้ง
บ่ทันได้ตั้งตั้งให้แน่
<laughs> ไปย่างไปพุ่นไปเบิ่งตัวทั้งพุ่นเฮาย่างข้ามได้เห็นบ่นี่น้ำบักกอกน้ำบักจับ
ได้ป้าป้าไปทางนี้ไป ไปทางนี้
แค่บ่ล่ะคือ บ่แค่บ่ยายเลียน
บ่แค่ดอก
โอ้ บ้านนี้ยายเลี้ยงเลี้ยงก็เลี้ยงจังซี่ล่ะติอยู่ไร่อยู่นาจังซี่ล่ะติครับ
ก็เลี้ยงอยู่ให้อยู่นาแน่ก็ไปพุ่นแล้วยามเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปลงทงทั้งตีนบ้านน้องโดพุ่นแล้ว
มันมีหนองน้ำทั้งหนองดูแม่นบ่ครับ
คัน จ้า คันนาเพื่อเขาก็ไปสะพานนี่สะพานที่เขาขามมานี่
ครับครับครับโอ้มึงเลี้ยงนี่บ่คือบ่อย่างเนาะแถวบ้านเฮาเนาะ
จ้า
แถวตำบลคำแก้วเนาะครับเนาะ
อันนี้เขาก็สีเลี้ยงว่างสองสามมื้อเกี่ยวเขาออกนี้นี่
ครับอันนี้ก็สองตัวบ่ปล่อยบ่สองตัวนี้
บ่นี่ ตัวตัวนี้ตัวนี้กับลูกแม่นี่
แม่โอ้ยแม่ที่เฮามาเมื่อกี้นี่
จ้า
ครับเป็นลูกตัวแรกเพิ่นแม่นบ่ครับนี่
นี่ ลูกตัวแรกเพิ่นนี่
บ่คันซ้ำนี่เฮาปล่อยหลายปานใดครับนี่
เพิ่นเขาเจ้าให้ละสองหมื่นนี่
สองหมื่น สูงประมาณร้อยร้อยร้อยสิบห้าเนาะ
นาย นายกนิยมให้ละสองหมื่น
โอ้ สูงประมาณร้อยสิบห้าพี่น้องตัวนี้ แต่ชื่อบ่ทันตั้ง บ่ตั้งชื่อ
บ่แล้วว่าบัก
คุ้นคนตัวละเนาะ
ว่าบักนั่นบักนี่ไปกันแล้วแหล้ว
ครับครับไปเบิ่งอีกต่อไป
บักห้ำกินบักห้ำแหลกก็ห้องกันไปยังสั่นแล้ว
อ่าพี่น้องที่เพิ่นเบิ่ง YouTube ทั่วโลกนี่ถ้าเพิ่นหรือในห้อยเพิ่นอยากมาซื้อนำมาเบิ่งนำนี่ตอนนี้อาจจะบ่ขายมื้อหน้าอาจจะขายนี่เบอร์ แม่เลี้ยนเบอร์หยังครับ
โอ้เบอร์ที่นี่แหละที่โทรมายานแหละ
<laughs> เดี๋ยวผมสิคอมเมนต์ใต้คลิปให้ดอกซั่นเนาะเบอร์ที่ผมโทรมาหันเนาะคุณแม่เนาะ
อ่า จ้าจ้าจ้า
อืมบ้านนี้ปีที่แล้วเฮาอั่นขายจักตัวจำได้บ่ปีที่แล้ว
ขายยิบโลจบ
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่ผ่านมาปีนี้ละหา
ห้าตัว
ปี
ของผมเนี่ยหาขายไปเลย
ห้าตัว
ห้าตัวได้เท่าไรละห้าตัว แสนห้าห้าตัวแสนห้าถึงตัวละ ถึงตัวละสามสามสามหมื่นเนาะครับเนาะ ปีไก่ได้ขายบ่ครับปีไก่นี่
ขาย
ปีไก่จักโตปีไก่
ตัวเดียว
ปีไก่ตัวเดียวคือขายหน่อยแต่ปีไก่นี่
มันไปเถิกเลย
อ๋อควายเถอะเขาเปลี่ยนพอมันบ่ อยู่นี่เขามีเปลี่ยนพอพันธุ์บ่
ไปไปชนเขา
อืมมันบ่ฮู้มันให้ เขาก็เลยขายออก ครับอืมอันนี้ก็แม่นี่ก็ ร้อยยี่สิบห้า
จ้า
ไม่ร้อยยี่สิบห้าบ่ปีไก่นี่เห็นบ่ครับ
จ้าจ้า
ตัวนี้ลูกเพิ่นก็บ่แม่นได้สี่เดือนแล้วบ่ครับนี่
โอ้ยลูกเพิ่นกะ ว่างดำนานี่ไล่มาดูดำนาเดือน
เดือนมิถุนาเดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดเดือน
โอ้ยบ่แม่นสิหกเดือนแล้วบ่
ว่างอยู่ละ
หกเดือนเนาะตัวนี้เนาะตัวเมียงามก้นบรรทายงามหางมันคือเป็นจังซั่นล่ะหางเพิ่น
ถึงผ่าตัด
บ่
ตัดมันมันมันไปฆ่า
ถึงพี่
มันคาจอกอยู่สะพานนะมันขึ้นบ่ได้ผมไปแล้วปาดปาดไปถึงค้างไว้หน่อยเจ้าของเนาะ
อยู่จอกสะพานนี่ เขาเข้าใจว่าอันว่าจอก
อ๋อ
บาดแล้วมันค่อยเป็นหางคุ้ยหน่อย
โอ้แม่นี่แม่นี่ใหญ่ได้นี่เนาะ
มัน อัน มันคาจอกอยู่สะพานที่เขาผ่านมานี่นะ
ร้อยสามสิบได้นี่มึง ครับร้อยสามสิบร้อยสามห้าแม่นี่
ใช่
เพิ่นนี่เพิ่นได้ลูกด่วนหมดเลยนะครับนี่ได้ลูกจักโตจัก
ได้ลูก หนึ่ง สอง สามสี่ห้าตัว
ได้ลูกห้าตัวแล้ว
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าน้อยๆน่ะเนาะอันนี้เพิ่นทับหรือยังครับนี่มันมีท้องแล้วบ่นี่ลูกเพิ่นได้
ว่าแล้ว
เสื่องแล้วนี่ว่าตัวนี้วะ
เออ
เสื่องแล้วเพิ่นเพิ่นได้ลูก
ลูกเพิ่นก็ฮอกก็ใหญ่เพิ่นก็เซิงอีกแล้วเด้ค่ะ
คันดูเลยสี่ห้าเดือนเสื่องแล้วปกติมันสิสองสองเดือนสามเดือนก็เสื่องเนาะไปย่างเบิ่งใช้ละพอพันธุ์ตัวใดล่ะบ่นี่
พูดเด้
ไปได้มาทางใดล่ะพอพันธุ์นั่น
ก็เอาอยู่นี่แหละ
โอ้ก็ลูกในคอกนี่ว่าเถอะ
จ้ะเพราะว่ามันก็ค่อยถึกหลายหั่นนะ
ครับครับเฮาบ่ต้องไปซื้อทางอื่น
บ่มีแต่หมู่เอาทั้งนี้ไป
ครับมีแต่ถ้าคนอื่นบ่เอานำเฮาไป
อ่า
เฮาก็ให้มันลูกทักแม่แม่ทักลูกอยู่นี่ล่ะติ
โอ้ย
เลี้ยงแบบบ้านๆอยู่นี่แหละติ
จ้ะ
ปานก็ยังอั่นบืนเงินใส่อยู่ อุ้ยแม่เลี้ยงแล้วเบื่อเดือนใส่พี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยใส่คือกันค่ะลูกหลานหลาย
เลี้ยงแบบ บ้านๆโอ้จับให้แหน่ตัวเถิกน่ะ ตัวเถิกเพิ่นคือใหญ่แต่เพิ่นได้พอทางใดล่ะ
มันก็พันพันอยู่นี่พ่อมันหันใหญ่กว่านี่อีก
บ่พอเพิ่นมาจากทางใดพอเพิ่น
พ่อมันก็เกิดอยู่ในนี่
โอ้อยู่นำ
เฮาเฮาเกิดอยู่ในนี่เองลูกของผู้นั้นผู้นี้เองนะ
โอ้
เฮาก็เลยอันเฮาให้มันใหญ่เต็มที่หนนะ
ครับครับ
อันนี้มันเฮาก็ได้สี่ปีนี่
ครับ
ตัวนี้นะ
โอ้งามอยู่ตัวนี้เนาะ
อ่า
ซื้อซื้อเพิ่นว่าจังไดล่ะตัวนี้
มาหมูหมูอ้วน
หมู โอ
ชื่อหมูอ้ว้น
พ่อเพิ่นขายขายหลายเลยครับพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นน่ะนะ โอ้ตัวนี้คันแม่นปล่อยสิปล่อยหลายได้ครับว่า สี่หมื่นห้าโอ้
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นแล้วก็สิขาย
ร้อยสี่สิบพี่น้องเอ้ยตัวนี้
เบิ่งดู
อายุสี่ปีเนาะ
สี่ปีนี่นะ
โอ้
หามเติ้นอันนี้นะ
ใหญ่อยู่ หำเติ้งว่าชื่อเพิ่น
หามซื้อหมู
บ่เอาขี่ลองมึงขี่ลองมึง
เอาขี้
โอ้ โอ้บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เอาเข้ากล้องลูกเข้ากล้อง ตั้งหน้าดีๆตั้งตาดีๆลูกตั้งตาดีๆดีๆนะ
ขี่ได้สบาย จะ <laughs> ได้รอๆลง YouTube
อันดูกล้องก่อน
ข้อไหมข้อหยุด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  ขาก็ใหญ่ได้เลยเนาะ แต้มแต้มกับจำข้ออ่องโอ้ใหญ่ดีพอพอพันพี่น้อง
แต่ว่ามันหู้
ครับไปย่างมึงตัวไม้บาดนี่เอาให้เพิ่นกินยาต่อ
จ้ะ
เอามาทั้งพี่ยายเฮาย่างส่วนทั้งพี่ อันนี้เด้
นางเลย
ชื่อนางหั่น
ซื้อนางได้จักลูกเหรอครับนี่บ่แม่นได้
เขาก็ได้ตัวหนึ่ง
อันนี้ตัวที่สองในท้องมันบ่
ตัวในที่สองในท้อง
ครับ
ท้องในท้องนี่ท้องไข่อยู่
อืมกำลังสิใกล้คลอดเนาะ
จ้า
เลี้ยงควายตั้งสิบหกสิบเจ็ดตัวเนาะ พูดอะงามคักแล้วตัวนี้น้อยพุ่นเนาะงามคักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะตัวนี้น้อยว่าจะได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะซุ่มนั่นเนาะแม่นบ่
บ่ บ่ว่าแต่เลี้ยง
ควายน้อยน่ะ ตัวนี้น้อยน่ะสิขวบปีแล้วบ่
ขี่มันกะ ขาย
ครับไปเบิ่งตัวตัวตัวใดที่ว่านไทยอีกบัดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ตัวนี้ไทยยังตัวเมียนี่ยังเอ้ยยังไทยแล้วไทยแล้วมันย่างน้ำก้นเฮาว่างั้นย่างก่อนเฮาหั่น
ยังลูก
อืม
ยศ สำอะไร
ควายสิสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบไปหาร้อยสี่สิบ เนาะแต่ก่อนมันใหญ่กว่านี้บ่แต่ก่อน
ใหญ่
สมัยตอนก่อน
ใหญ่ใหญ่
แต่มันก็หลอดลงหลอดลงแม่นบ่ครับ เออแม่นอยู่มันเลยหลอดลงเนาะ
เออคันตัวอื่นเอามาเซิงนี่สิเป็นพันใหญ่
ครับครับครับ
อันนี้ลูกเซิงแม่แม่เซิงลูกนั่นบ่ใหญ่
ครับแม่นอยู่แม่นอยู่
มันมันมัน มันสิเป็น
เพียงแต่เฮาก็บ่ได้ซื้อพอพันธุ์อื่นมาเฮาก็เอาอยู่นี่เนาะ
เออ
หมายถึงว่าเขาไปทับนี่เฮาได้จักบาทล่ะ โอ้นี่เอาเพิ่นนี่ไปทับนะ โอ้ ครับ
ที่อย่างผมเอาทุกไอ้มันผมเอาตัวละห้าร้อยมันผมมาขึ้นพันบาท
ครับ
ไปไปไปพุ่น
อืม บ้านเฮานี่บ้านนั่น บ้านคำแก้วบ่คือครับนี่
บ้านคำแก้วตำบลคำแก้วนะบ้านตำบลนะ
ครับอืมบ้านคำแก้วตำบลคำแก้วเนาะ
จ้า
อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเนาะ
จ้า
ครับครับคุณคือย่างไงพุ่นล่ะบัดนี้
มันจะไปลงน้ำลงสาแล้วผม
แล้วมันห่อน
โอ้ไปไปย่างไปเบิ่งไอ้อันอัน มองไอ้เพิ่นเนี่ยมองเอียงก็เพิ่น มอง
สาบอก
มองคอกคอกเพิ่นเนาะ
นี่นี่คอกมันนี่
อันนั้นขี้เพิ่นเอามาตากบ่ครับนะ
บ่ได้ตากบ่ได้ยัง
บ่คือมีถุงมีหยังเส้นดอก
มัน มันนั่นเขาเจ้ากอกเขาซื้อ
โอ้
เขาเจ้ามาสั่งซื้อ แล้วกอกไว้ให้เขา
ครับนี่คอกมันพี่น้อง ยังความเป็นเอกลักษณ์การเลี้ยงควายแบบแบบแบบพ่อแบบแม่เฮาเนาะ
จ้า
อ่าพี่น้องเพิ่นก็เลี้ยงกันจังซี่ล่ะครับ
มันออกนี่หัวขาดหมดนี่
โอ้ครับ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 
บ่ทันได้เห็นนี่ ขี่มันก็ได้เขามาเอาเทื่อละร้อยกว่าถุงคนนี้นี่นะ
ครับ ป้าก็จะมาสั่งเอา
เนาะ
ขี่มันนี่ปีนึงเขาขายได้หลายในแม่เลี้ยง
ไม่ได้หลายอยู่ดิ
หลายหมื่นอยู่เป็นบ่
จ้า
ครับ
ปีหนึงนี่ประมาณได้อยู่ห้าหมื่นกว่าบาท
ปีนึงนั่นห้าหมื่นกว่าขายขายขี่มันอย่างเดียว
อืม จ้า
ควายสิบกว่าตัวนี่เนาะ
อืม
หาใช้ได้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ขี่มันก็เดือนละปีละห้าหมื่น
ขี่มันนี่มัน ขี่มันนี่มันมันยำเองนะคะบ่ได้ว่าสิสูบไปตากแดดเด้
ครับโอ้มันจะแข็งของมันเอง
นี่มัน มันเป็นมันเป็นฝุ่นเป็นผงดีเด้นี่
ครับ
ผู้ใดก็มาซื้อนี่
ครับ
ถ้าบางคนนี่เขาสิโซขี่ไปใส่แยงไปตากเอาเขาบ่ซื้อ
ครับ โอ้
นี่นี่เด่นนี่
นั่นขี่มันล้วนเลยเด่นเนาะ
อืมของแท้เด้นี่
ครับครับครับ
ฮอดพุ่น ฮอดบ้านถามบ้านห้วยไทร
ครับครับไปย่างหุ่นจังหน่อยเฮา
มาซื้อ
อันเลี้ยงควายมาแต่พ่อแต่เมียนี่มีหยังสิเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังบ่อยาก
พุ่นเด้
โอ้ เว้าอีหยังให้พี่ให้น้องเพิ่นฟังแหน่
เฮา
แม่เออเฮา
ก็เว้าว่าเฮาเลี้ยงควายนี่เฮา แต่ว่าเฮาสืบมูลตระกูลของพ่อของแม่มาแต่พ่อแต่แม่แต่เลิกเกิดของเฮา
ครับ
เฮาก็เลยบ่เคยเคยถิ่มอีหยังจักอย่างของที่แม่เอาไว้ให้
อืมเว้าง่ายๆว่าเฮาเลี้ยงควายก็เป็นมูลมั่ง
อย่ามูลมังของแม่เฮาก็สืบไว้อยู่ตลอด
ครับ
เฮาบ่ขาย
มูลมั่งของพ่อของแม่เฮาก็บ่ได้ขายถิ่มเฮาก็ขายส่วนหนึ่งพออยู่ได้
อ่าส่วน อ่าเทื่อเฮาจำเป็นหยังเฮาก็ขายเทื่อละโตสองโตพอได้ใช้ได้หยัง
ครับครับ
เฮาก็บ่แม่นว่าสิขายหมดเฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับเฮาเลี้ยง
เฮาเฮาจำเป็นเฮาก็ขายออกไปอีกพอได้ใช้
ครับเฮาเลี้ยงเป็นเป็นมูลมั่งพ่อแม่เนาะ
จ้าเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปรับจ้างรับบายทางใด
ครับ เฮาก็เลี้ยงอยู่ไร่อยู่นาเฮานี่แหละเนาะ
เฮา เลี้ยงอยู่นี่ล่ะ
อืม
บ่ได้ไปทางไหนคิว
เอา ครับมื้อนี้ไอ้
มาเว้า
มื้อนี้ผมกับแม่เลื่อนเนาะ
จ้า
กับจูจบ
จ้า
กับอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ